ในขณะนี้ก็ให้ซ้อมการถอยหลังในการไม่ได้ถอยตรงนะครับ มีการถอยเลี้ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูนะครับ เลี้ยวตามวงเลี้ยวนิดๆหน่อยๆเพื่อที่จะให้ฝึกการทรงตัวนะครับ การเลี้ยวการอะไรจะได้ไม่ใช่ถอยตรงได้อย่างเดียวนะครับ ปรบมือให้ตัวเองไปแล้วหนึ่งรอบ ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบ ไม่มีการเฉี่ยวชนนะครับ อันนี้ผู้เรียนได้ลองฝึกซ้อมพื้นฐานไปเรียบร้อยก็ให้ลองปฏิบัติดูนะครับ นี่เป็นการหัดทรงตัวในสิ่งในช่องทางที่แคบๆนะครับ อย่างเช่นเข้าบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เข้าได้ออกได้ไหม ชนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆ ตรงไปนู่นเลย ไปหยุดหน้าเส้น แล้วก็ถอยหลังกลับมาใหม่ โอเค ถอยกลับไปอีกรอบ รอบนี้มาดูว่าจะได้หรือไม่ ไปเลย อย่าถอยเร็วนะอย่าถอยเร็ว เดี๋ยวงานเข้าได้ นี่ เกือบครับ รอบนี้เสาบ้านเกือบหักครับ แล้วก็รอบนี้ดูเหมือนจะใช้พวงมาลัยเยอะไปนะครับ แต่ก็รอดไปได้
เออ เสียว
เออ เพราะว่าเขาปล่อยเบรกเยอะไปไง อย่างเงี้ยพยายามบอกให้เขาช้าแล้ว อย่างที่บอกเห็นไหม แล้วก็เห็นไหม เห็นไหม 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 นี่คือการชนเสาบ้านตัวเองเป็น <laughs> ต้นที่หนึ่งกับต้นสุดท้ายไปหัก แล้วก็จอดรถไม่ตรงด้วย ตอนนี้เริ่มเบี้ยวแล้ว เพราะว่ามันมาจากการบังคับพวกนี้แหละ เดินผ่านหน้าขึ้นมา บางทีดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็ฝึกไปเรื่อยๆครับ ฝึกไปเรื่อยๆ พ้นเสาแรกเข้ามาแล้ว มาดูเสาที่สอง ไม่คืนพวงมาลัยอาจจะมีเบียดนะครับ อ่า มาดูนะครับ อ่า มีหลบครับ มีหลบ โอเค รอดไปครับ โอเค แต่แต่ล้อหลังนี่เบียดครับ
เสาบ้านหัก
แล้วก็เบียดอีกครับ ฝั่งนี้เบียดอีกแล้วครับท่าน เป็นยังไง <laughs> พอก่อนเบรกก่อน รู้สึกเริ่มเริ่มเบลอแล้วเนี่ย
หน้าหน้าพ้นมันจริงแต่หลังไม่พ้น
เออ
ก็ดูหลังบ้าง
ดูทั้งสองข้าง ดูทั้งสองข้าง
ดูต้องรับกันพ้นอ่ะทางนั้นชิดทางนี้ห่าง
อีกรอบอีกรอบชัวร์
ทางนั้นต้องเปลี่ยนแน่นอน
อ่า เดินไปอีก เดินหน้าไปไกลๆหน่อย จะได้ตั้งหลักดีๆหน่อย ไปเลย นู่นเลย จะได้ถอยมาแต่ไกลๆดูซิมันจะได้ <laughs> ตั้งหลักใกล้เกินบางทีอาจจะคุ้นกับจังหวะเดิมๆก็ได้ เอาใหม่ๆบ้าง เออ นั่นแหละ
เขาโฟกัสทางไหนทางหนึ่งมากเกินไป
ฮะ
โฟกัสมากเกินไป
ใช่ใช่บางทีจ้องที่เดียวไง
แบบ
จ้องฝั่งเดียวไง อันนี้แหละ ถึงบอกว่าดูบ้างไหม ซ้ายขวา <laughs> ดูบ้างไหม อะไรอย่างเงี้ย ต้องเตือนอยู่เรื่อยๆ ก็ไม่งั้นก็เสาบ้านแหละ อย่างที่บอก อย่าปล่อยอย่าปล่อยเบรกเยอะถ้าปล่อยเบรกเยอะมันจะไม่รอดเสาบ้านขูดขูดตลอดต้องดูดีๆทั้งซ้ายและขวาใจเย็นๆ จะชนเสาบ้านแก้ไขได้ไหมอ่ารอดไปครับรอบนี้ได้เสานี้ไม่รู้เสาหน้าจะเสาหลังจะพ้นหรือเปล่า เสาหลัง เสาหลังรอดไหมครับมาดูเสาหลังครับ รอดหรือไม่ รอดหรือไม่ อ่าลุ้นครับลุ้นอ้าวรอดหรือไม่รอดเอ้ยเบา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 